เลยผ่อนเองแต่แฟนปิดยอดให้กลัวมาไม่ทันอุ๊ย
ทันวันเกิดจะโอ้โหอันนี้มาอวด
ว้า
อันนี้แบบ
ปะ
ยอันนี้
มาอวด
อุ๊ย
คือ
หรืออะไรเนี่ย
มาอวดมาอวด
อวดเลย
อุ๊ยเดี๋ยวนะคือผ่อนเองแต่ว่าแฟนปิดยอดให้
เหมือนกลัวไม่ทันวันเกิดไงแฟนเลยแบบปิดยอดเลย
ปุ๊บมันโห บล็อกค่ะ
ค่าเครดิตนะคะทุกคน
ดู ออม 14K แฟนปิดให้ 43K ค่ะ
โอ้ยบอล
หนูผ่อนอะไรลูก
หนูผ่อนอะไรอ่ะ
ว้าวอิจฉาอ่ะ
กล่อง ไหน
Apple Watch Apple Watch มี
ชื่ออะไร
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 ได้เครื่องหรือยังชื่ออะไร
รุ่นไหน
บอกมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวจะอันนี้
ฉันจะเป็นคนแพ็คไปให้หล่อนเอง
ดูเงินแฟนอะไม่ต้องดูเงินเราแหม
อ่าแหม่ ค่ะ
คนเดิมคนเดิม
ไหน
คนเดิม
เลย บล็อก
บล็อก คนที่ผ่อน14,000แล้วแฟนปิดให้43,000อ่ะ
อิจฉาว่ะ
ไม่ได้เคืองนะ
จริง
ไม่ได้เคืองเลย
ไม่ได้เคืองเลยจริง
แต่ใครมีแฟน
บล็อก
บล็อกเลยนะชื่อเนี้ย
เนี่ยอันเนี้ย official
ไปบล็อกซะ
ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรได้เครื่องแล้ว
สรุปมาช่องนี้อีกนะคะส่วนคนที่ปิดยอดไปแล้วที่แฟนผ่อนไอ้ก็รอไปแล้วกันเนาะยังไม่ส่งให้โอเคป่ะแต่ถ้าเช็คก่อนว่าเป็นของเธอหรือเปล่าเป็นของเธอไม่ส่ง ยอก็
Happy birthday นะ
happy birthday ด้วยนะคะแล้วก็ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยที่มีแฟนน่ารักนะคะดีใจด้วยนะ
จริง คุณมีวาสนา
ดีใจด้วยจริงๆนะคะลูกค้า